สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GG Indie Gaming ช่องเกมอินดี้เพื่อคนอินดี้นะคะสำหรับในวันนี้เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยมีงานเทศกาลลดราคาเกมแนว Visual Novel ใน Steam อยู่ค่ะ เราก็เลยคัดเกมอินดี้ที่น่าเล่นแล้วก็ลดราคามาฝากเพื่อนๆ 5 เกมด้วยกันค่ะ ซึ่งมีทั้งเกมที่เราเคยเล่นแล้วหรือว่าเคยติดตามข่าวอยู่ค่ะ และในคลิปนี้ก็จะมีการเรียงเกมที่ลดราคาน้อยที่สุดไปถึงมากที่สุดอีกเช่นเคยนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยดีกว่ากับ Volcano Princess ค่ะ ซึ่ง Volcano Princess เนี่ยเป็นเกมแนว Visual Novel ที่เราเล่นแล้วชอบมากจนต้องออกคลิปรีวิวมาเลยนะคะ คือตัวเกมเนี่ยรูปแบบการเล่นก็อาจจะไม่ได้หวือหวามาก ค่อนข้าง basic แต่ว่าสิ่งที่สำคัญของเกมนี้เลยก็คือตัวละครของเขาเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์ความอยากเล่นเกมแนว Princess Maker ในเวอร์ชันที่ Simple ของเราได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ในงานเทศกาลครั้งนี้เขาจะลดราคา 25%นะคะ เหลือราคาประมาณ 179 บาทค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจเกมนี้ และอยากลองที่จะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองไปดูคลิปที่เราทำการรีวิวไว้แล้วได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ในคลิปนี้ด้วยค่ะ ก่อนที่จะเข้าเกมที่ 2 ของคลิป เดี๋ยวเราขอแวะมา PR เกม Visual Novel ของสตูดิโอเกมอินดี้ไทยกันนิดนึงนะคะ นั่นก็คือ Tale of REN ค่ะ ซึ่ง Tale of REN เนี่ยเดิมทีเนี่ยเราเคยทำคลิป preview เขาไปคร่าวๆแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเล็งที่จะลองเกมนี้อยู่เนี่ยเราก็มีข่าวดีมาฝากกันค่ะ ก็คือ Tale of REN มีการวางจำหน่ายแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้รับ Steam Key สำหรับในการแจกเนี่ยมา 1 อันค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากให้จะร่วมกิจกรรมเนี่ยคอมเมนต์ชื่อเกม Visual Novel แล้วก็สาเหตุที่ชอบไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการนำชื่อของคนที่ทำตามเกณฑ์ที่ได้แจ้งไปเนี่ยมาทำการจับฉลากในวันเสาร์ที่ 15 ที่จะถึงนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาที่เกมที่ 2 ที่เราอยากที่จะพูดถึงในคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นเกมที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว นั่นก็คือ Until Then นะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยได้รับเสียงชื่นชมในเรื่องของเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นอย่างมากเลยค่ะ จากการที่ตัวเกมมีการนำเรื่องราวของวัยรุ่นในฟิลิปปินส์เนี่ยมาผูกโยงกับประเด็นต่างๆ อย่างในเรื่องความรักความฝันและมิตรภาพได้อย่างลงตัวมากค่ะ นอกจากเนื้อเรื่องที่ลึกซึ้งสามารถตีความได้ตามหลากหลายฉากจบ ตัวเกมนี้เนี่ยก็มีกราฟิกแบบพิกเซลที่สวยมากค่ะ เพลงประกอบก็เข้ากันกับตัวเกมนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยตัวเกมก็มีมินิเกมสำหรับเล่นแก้เบื่อด้วยนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับรูปแบบ gameplay ของเกมแนว visual novel จ๋าๆค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมเกมนี้ถึงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในวงการเกมอินดี้ visual novel ค่ะ นอกจากการที่มียูทูบเบอร์ชื่อดังหลายคนเอามาเล่นนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจเกมนี้หรือว่าเล็งเกมนี้อยู่แล้วเนี่ยในงานเทศกาลครั้งนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีในการจัดค่ะ เพราะว่าเกมนี้ลดราคาถึง 40%ด้วยกันนะคะ เหลือ 240 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับเกมที่ 3 ของคลิปเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สามารถตอบโจทย์ของคนที่ชอบวาฮาราได้นะคะ นั่นก็คือ The Cosmic Wheel Sisterhood ค่ะ คือตัวเกมอาจจะไม่ได้เหมือนวาลฮาลาเป๊ะๆแต่ว่าตัวเกมมันมี feel ที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากวาลฮาลาประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าในเกมนี้แน่นอนว่าต้องมีความแตกต่างค่ะ ก็คือในเกมนี้เนี่ยมาในธีมแม่มดกับอวกาศนะคะ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับบทบาทเป็นฟอร์จูน่าแม่มดสาวนักทำนายที่ถูกขับไล่ออกจากดาวเคราะห์น้อยที่เป็นบ้านเกิดของเธอนะคะ โดยพลังหรือว่า gameplay หลักของตัวเกมนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของการประดิษฐ์สำรับไพ่ทาโร่ของตัวฟอร์จูน่าค่ะ ซึ่งแต่ละใบเนี่ยก็จะสามารถเลือกประดิษฐ์ตกแต่งได้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถตีความโชคชะตาของตัวละครที่เพื่อนๆพบเจอได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนฟังแล้วสนใจก็สามารถไปจัดมาลองเล่นกันได้ค่ะ เพราะว่าในงานเทศกาลครั้งนี้เนี่ยเกมนี้ลดราคาถึง 50%ด้วยกันนะคะ เหลือเพียงราคาประมาณ 185 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับเกมที่ 4 ของคลิปเนี่ยเป็นเกมที่เน้น gameplay เป็นหลักเหมือนกับเกมแรกเลยค่ะ นั่นก็คือ I Was a Teenage Exocolonist นะคะ ชื่ออ่านยากนิดนึง แต่ถึงจะเน้น gameplay ที่เป็น Deck Building ก็ใช่ว่าจะละเลยเนื้อเรื่องนะคะกลับกันเรากลับรู้สึกว่าเนื้อเรื่องแล้วก็ธีมของเกมนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยค่ะ เพื่อนๆจะได้สวมบทบาทใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กยันโต อยู่บนดาวเคราะห์เอเลี่ยนทำการสำรวจพืชพันธุ์และก็สัตว์ประเภทต่างๆ เรียนรู้ชีวิตในอาณานิคมอวกาศ สร้างความสัมพันธ์กับตัวละครต่างๆ รวมถึงรับมือกับผลที่สืบเนื่องมาจากการตัดสินใจของตัวเพื่อนๆเอง ที่จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของตัวละครต่างๆ แล้วก็ชะตากรรมของอาณานิคมโดยตรงนะคะ เกมนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สามารถเล่นได้ยาวๆเลยค่ะ เพราะว่ามีรูปแบบฉากจบเนี่ยเยอะมาก และเพื่อนๆก็สามารถบิวตัวละครมาลองเล่นได้หลากหลายมากค่ะ นอกจากนั้นงานภาพหรือว่า art แล้วก็เพลงประกอบของเขานี่ก็เด็ดดวงมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนฟังแล้วสนใจเนี่ยในงานเทศกาลครั้งนี้เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ลดราคาถึง 50%ค่ะ เหลือราคาประมาณ 248 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเกมสุดท้ายที่เราเลือกมาเนี่ยน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆ คนที่อยากที่จะสัมผัสประสบการณ์ในการดูแลไอดอลที่มาพร้อมกับความยุ่งยากสมจริงนะคะ นั่นก็คือ NEEDY Girl Overdose ค่ะ อย่าได้โดนปกน่ารักน่ารักหลอกเชียวนะคะ เส้นทางในการที่จะปั้นให้น้องเขากลายเป็นสาวน้อยไอดอลสตรีมเมอร์ที่มีชื่อเสียงได้นี่เป็นอะไรที่ยากมากค่ะ กว่าจะไปถึงจุดที่เป็น happy ending ได้นะคะ ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ด้านมืดหลายอย่างที่ชวนให้ปวดตับค่ะ ทั้งจากความเถื่อนของชาวเน็ต แล้วก็ทั้งจากนิสัยของน้องอาเมะนะคะ ที่เดิมทีก็อาจจะไม่ได้เสถียรสักเท่าไหร่ค่ะทำให้เพื่อนๆต้องมีการลงแรงทั้งแรงกายแรงใจเป็นพิเศษค่ะ ในการที่จะพยายามผลักดันให้ไปถึงฉากจบที่ happy ending ได้จริงๆนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมในธีมปั้นไอดอลที่น่าสนใจมากค่ะสำหรับคนที่มองหามากกว่าแค่เรื่องความโมเอะนะคะ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือ 5 เกมอินดี้น่าเล่น ลดราคาที่เราคัดมาจากงานเทศกาล Visual Novel ปี 2025 นี้นะคะ ไม่ทราบว่ามีเกมไหนที่โดนใจเพื่อนๆไหมคะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆ คนไหนอยากให้จะเข้าร่วมกิจกรรมแจก Steam Key ของ Tale of REN เนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมันจบคลิปมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ